始まりはいつもそう。群青空の誓いを立てて今僕は歩き出す。金色に光る砂漠、ダイヤの花を探して初めて誰かのために今僕は生きている。守りたいものがあるんだ。もう二度と二度と失いはしない。鳴り響け、誰より小さく儚い、誰よりタフなこの鼓動。
ตอนแมวดำตัวจิ๋ว
โอ้ย โอ้ย
อย่าบ่นนักเลยนะ ก็ชุดเดิมนายมันใส่ไม่ได้แล้วนี่นะ อืม
ไม่เห็นจะต้องขำเลยนี่นะ
เพนเคียวโกะมาแล้วค่ะ
ซื้อมาให้แล้วค่ะ แหมเขายังชั่วหน่อย ได้ใส่ชุดธรรมดาสักทีนึง
นี่ค่ะคุณคุโระ
ฮะไหนดูหน่อยดิ
<laughs> คุณโรน่ารักจังเลย
<laughs> จริงด้วย
เคียวโกะอยากเห็นคุโรในชุดเด็กอนุบาลมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
<laughs> อืม
แล้วชุดอื่นนะ
โอ้โหจ้าไปเลยชุดนี้ <laughs> จ้ามาก
น่ารักเหมือนกันนะ
ว้ายน่ารักจังเลยคุณคุโร
อืม แบบนี้ค่อยดูดีขึ้นหน่อยนะ ยังไงก็ตามต้องรีบหาวิธีให้นายคืนร่างเดิมให้ได้ซะก่อนแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอกนะก็แค่กินกินนอนนอนเดี๋ยวก็หายเหมือนเดิมแล้วล่ะ
มันไม่ใช่หวัดนะโธ่
แต่ว่าถ้าเป็นเทรนอาจจะหายเร็วก็ได้
หลังจากที่นายถูกกระสุนแปลกๆของเจ้านั่นยิงเข้าเนี่ย ฉันคิดว่าคงไม่ใช่พลังเต๋าหรืออะไรหรอกมันต้องเกี่ยวกับนาโนเทคแน่เลยนะ
นาโนเทคเหรอ
ใช่นาโนเทคไงล่ะ
นาโนเทคเหรอ
เอ๊ะแต่รู้สึกจะต่างกับอีฟนิดหน่อยนะเนี่ย
If nanotech nanotech if ถ้าอย่างนั้นก็ <laughs> ฉันอาจจะมีพลังแปลงร่างก็ได้นะแบบเนี้ย
อ่าฮะ
แปลงร่างปีกนกกระจา โอ้ยสเวนมาช่วยกันหน่อยแน่
ก็ใครจะให้โง่แบบนั้นเล่า
โถ่ยแย่ชะมัดเลย ช่วยไม่ได้แฮะออกไปเดินเล่นแก้เซ็งดีกว่า
อ้าวรอด้วยสิคะคุณคุโรเคียวโกะขอไปด้วยคน
อืม เฮ้ยไม่รู้ด้วยแล้วอีฟเดี๋ยวฉันขอไปติดต่อกับรินสักหน่อยนะจะได้ถามเกี่ยวกับนาโนเทคด้วย โทษทีนะช่วงนี้ช่วยเฝ้าอย่าให้เจ้านั่นน่ะทำอะไรเกินตัวสัก
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ฝากด้วยนะ
ได้แล้วล่ะจ้าหนูน้อย
ขอบคุณมากครับคุณป้า
นี่คุณคุโระ แบบนี้เนี่ยอย่างกับว่าพวกเราเนี่ยเป็นคู่รักหวานแหววกันเลยนะคะ <laughs> ไม่สิถึงคุณคุโระจะตัวเล็กลงเคียวโกะก็ไม่สนหรอกค่ะความรักน่ะก็ยังเท่าเดิมอยู่ดีนั่นแหละค่ะ ว้ายตายแล้วบอกรักออกไปแล้วด้วยเรา <laughs> ไม่ว่าคุณคุโระจะตัวเท่าไหนก็เท่เสมอเลยเคียวโกะมั่นคงเหมือนเดิมเลยนะคะ
ถ้าเป็นทุกทีต้องดื่ม10 ขวดแล้ว แต่ตอนเนี้ยขวดเดียวก็ยังไม่หมดเลย ไม่ใช่แค่นมเท่านั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นนะมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไปหมด ทั้งตัวเมือง ผู้คน แล้วก็ ยิงโดนแล้ว
เจ้าโง่เอ้ยแค่นี้อย่าเพิ่งดีใจสิ มันต้องเป็นแบบนี้ ฟังนะ ผ่อนแรงลงให้มากกว่านี้ ตั้งสมาธิเอาไว้ที่เป้าหมายเท่านั้น แล้วก็ ยิงออกไป
เป็นอะไรไปคะ คุณคุโระ อ้าว คุณคุโระเราด้วยสิคะ เฮ้ ฮัลโหลเคียวโกะค่ะ อ้าวแหมมิกิไม่ได้คุยกันสนานเลยนะ เฮ้ฉันน่ะเหรอกำลังออกเดทอยู่จ้า
เย้ย
นี่เทรม ขอเราฟังคำตอบดีๆหน่อยเถอะน่า คงจะย้ายออกจากซากโรงงานนั่นได้แล้วสินะ
น้อยแน่ไม่มีทางหรอก
ว่าไงนะ งั้นเด็กคนนั้นเป็นอะไรไม่รู้ด้วยนะ
ปล่อยแม็กลงเดี๋ยวนี้นะ
รีบๆยอมซะตอนที่ฉันกำลังปราณีจะดีกว่านะ หรือว่าแกอยากจะไปอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าในปรโลกโน่นไงฮะ
น้อยแน่แก
ใครก็ได้ โอ้โห
ลูกพี่อ๋อ
โอ้โห
รู้สึกว่าพวกแกจะเลวไปหน่อยแล้วมั้ง
โอ้ย
ใส่หัวไปซะ
หน่อย วันนี้จะยอมถอยไปก่อนก็ได้
ค่ะ อ๋อสเวน มาถึงแล้วเหรอ เร็วจังเลยนะ และตอนนี้อยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่ข้างหลังเธอจ้ะ
ฮะ
อ่ะนี่ไง อืม
เฮ้ย อุ๊ย
อ๋อ
ถึงอยากจะรู้วิธีรักษาเขาเถอะนะ ที่ห้องวิจัยของโทเนโอก็ไม่เห็นจะมีเงื่อนงำอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนี่นา
งั้นเหรอ
นี่ เทรนเขาอาการแย่มากเลยเหรอ
เท่าที่เห็นก็ไม่เป็นอะไรมากนักหรอกนะแต่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัย100%หรอกนะ
เข้าใจแล้วล่ะ ฉันจะลองรวบรวมข้อมูลดู
เอาล่ะต้องรบกวนหน่อยนะ
ฮะเทรมนี่นะ ฮะ
มาแล้วเหรอครับ
มาแล้วมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอเทรม
ว่าไง เรน่า
นี่ถูกพวกแก๊งเล่นงานอีกแล้วล่ะสิ
เฮ้ยจิ๊บจ้อยนะไม่ต้องสนใจหรอก
พูดอะไรแบบนั้นล่ะเธอบาดเจ็บอยู่นี่นา
นายชื่อเทรนสินะ ฉันขอยืมแรงนายหน่อยได้ไหม
เพื่ออะไรกันล่ะ
พวกแก๊งนั่นน่ะมันต้องการสร้างโรงงานแห่งนี้ เห็นว่าจะเอาที่ดินไปสร้างเป็นโรงละครหรูๆนะ
แล้วไงอ่ะ
พวกเราก็เลยต้องปกป้องบ้านของพวกเราเอาไว้ถ้าจะไล่พวกมันไปก็จำเป็นจะต้องมีพลังที่เข้มแข็งนะสิ
ไม่เอาด้วยหรอก เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
โถ่
ช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
พวกเราทุกคนที่นี่น่ะไม่มีพ่อไม่มีแม่ เป็นเด็กกำพร้าจากสงครามหรือไม่ก็ถูกทิ้งตั้งแต่เกิดน่ะ ทุกคนต่างก็หางานเล็กๆน้อยๆ ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบ จนกระทั่งพวกแก๊งโผล่มานั่นแหละ เทรมน่ะพ่อกับแม่เขาถูกพวกแก๊งฆ่าตาย เพราะงั้นก็เลยพูดอยู่ประจำว่าอยากแก้แค้น
โถ่เวลาแบบนี้ทำไมหมอนั่นถึงไม่อยู่นะ
หมอนั่นที่ว่า
คนที่เคยเป็นผู้นำของที่นี่ เป็นพวกพ้องคนสำคัญของพวกเรา
พวกพ้องคนสำคัญอย่างนั้นเหรอ เทรม
องค์หญิง
เขาน่ะต้องต่อสู้กับพวกแก๊งตามลำพังเพื่อปกป้องทุกคนแล้วก็ล้างแค้นให้พ่อกับแม่
ล้างแค้นเหรอ
ใช่
ล้างแค้นศัตรู117 118 119 120 121
เป็นอะไรไปถ้าอยู่แล้วก็โดนดีแน่ๆ
122
ดื่มซะ นี่นมสด
ผมไม่ดื่ม
เอาเถอะน่าดื่มซะ อร่อยนะแถมมีแคลเซียมมากด้วยไม่ขาดทุนแน่ถ้าอยากเก่งขึ้นต้องดื่มให้หมดนี่
ต้องเก่งขึ้น ไร้สาระนะ
ฉัน จะพักอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่ง
ว่าไงนะ
ก็เทรมน่ะเขากำลังพยายามปกป้องพวกพ้องอยู่ ฉันอยากจะปกป้องเทรมกับทุกคนที่นี่ด้วย
องค์หญิง นึกแล้วเชียว ไหลต้องได้รับผลกระทบกว่าที่คิดซะอีก ยา อ้อ
อืม รีบร้อนเกินไป เวลาจะยิงใครอย่าไปเล็งที่หัวสิฮะ
โอ้โอ้ย
เป้าหมายมันเล็กนิดเดียวเอง เล็งยากจะตายไป ถ้าจะเล็งก็เล็งที่หัวใจ เพราะถ้าที่หัวใจพลาดก็ยังโดนที่อื่นอยู่ดีนั่นแหละ นอกจากนี้ต้องมีกำลังแขนที่ดี ถ้าต้านแรงถีบของปืนไม่ได้มันก็ไร้ค่า
ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้
แต่แกจะตายซะก่อนละไม่ว่าฮะ
แก้แค้น อย่างนั้นเหรอ
โอ้ยระบบรักษาความปลอดภัยหนาแน่นเป็นบ้าเลยอ่ะ ชื่อนี่มัน ด็อกเตอร์ทีบาวอย่างนั้นเหรอ สาขานาโนเทคโนโลยี สามารถวิเคราะห์นาโนเทคโนโลยีได้อย่างลึกซึ้งตั้งแต่อายุ 14 อย่างนั้นเหรอ เอาละถ้าหาคนคนที่เจอแล้วก็ ปัจจุบันคือหายสาบสูญอันหนึ่งของถนัดก็คือไข่เจียวหวาน แต่ไม่รับรองว่าอร่อยหรือเปล่า ไข่เจียวหวานเหรอ ส่วนประกอบหลักก็คือโปรตีน อนุภาพจะขยายตัวเมื่อได้รับความร้อนดี มันอะไรกันเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ผู้หญิงก็แบบนี้แหละ ใช้ไม่ได้
นี่มันเสียมารยาทนะ
งั้นก็ทุกคน เฮ้ยแต่ว่า อีฟ คืนนี้นะ
โอ้โห น่ากินดีฮะ เอ๊ะ นี่ ไอ้ดำๆเนี่ยมันอะไรกันเหรอ
ไข่เจียวหวานน่ะ
อ๋อ องค์หญิงทำเองเลยเหรอเนี่ย
ก็ลองชิมดูสิ
เอ้ย
โอ้ย พี่ชายจะกินแล้วอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยใจกล้าจริงๆเลยอ่ะ
กินเลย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 
จริงๆอ่ะ
รสชาติก็ปกติดีนี่ แต่ว่ามีรสขมนิดหน่อยนะ
ว้าวสุด
ยอดสุดยอดเลยอ่ะน่านะเด
เก่งจังท้องเสียนะ
นอนไม่หลับเหรอ ก่อนที่ฉันจะมาอยู่ที่นี่น่ะ ต้องอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลย นี่อีฟ เราสองคนมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ
เอ๊ะ
ตกลงมา
เออ อืม
<laughs> ขอบใจมากนะ
นายน่ะใช้เจ้านั่นไม่ได้หรอก ถ้ามีปืนแล้วก็ นายคงคิดจะไปล้างแค้นให้พ่อกับแม่อย่างนั้นเหรอ
เทรมกับลีอองเองก็คงจะดีใจเหมือนกัน ที่ได้อีฟมาเป็นเพื่อนใหม่อีกคนนึงน่ะ
ลีออง
ที่พูดถึงเมื่อตอนกลางวันไง ผู้นำของที่นี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
อะไรกันล่ะ คิดจะอบรมฉันหรือไงอ่ะ
อย่าเลยดีกว่านะ ฉันจะไม่บอกให้เลิกล้างแค้นหรอก แต่นายน่ะ เป็นผู้นำของที่นี่สินะ
เทรมน่ะชอบทำอะไรเกินตัว ต้องคอยเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย แต่ว่าการเผชิญหน้ากับพวกแก๊งมันก็เสี่ยงเกินไป
ตัวนายเอง ก็อย่าลืมซะล่ะ ว่ามีคนคอยห่วงอยู่ ถ้านายตายแล้วก็ ทำไมกันล่ะ ทำไมนายถึงได้มีเลือดเต็มตัวไปหมดเลยอะ
ดูท่าฉันคง เป็นพวกใจเสาะไม่เอาไหนเหมือนกันนั่นแหละ
พูดอะไรของนายอะ
ฟังให้ดีนะเทรน โลกนี้พลังคือทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปไว้ใจใครเข้า คนที่เชื่อใจได้มีแต่ตัวเองเท่านั้น
เดี๋ยวก่อนสิ แต่ว่านายคือเป้าหมายของฉันนะ
<laughs> คนที่ฆ่าพ่อแม่แกก็คือฉัน แต่ฉันกลับเป็นเป้าหมายอย่างนั้นเหรอฮะ ถ้าอยากตอบแทนฉันแล้วก็มีชีวิตต่อไปสิ แต่ว่าตามลำพังนะ จงเก่งกว่าใครๆ จงเข้มแข็งกว่าใครๆ และเอาตัวรอดให้ได้ เอาตัวรอดให้ฉันดูหน่อยสิ เทรนฮาร์ดเน็ต
รู้อยู่แล้วล่ะน่าเรื่องแค่นั้นน่ะ ฉันรู้อยู่แล้ว แต่ว่าฉันน่ะ
ทำไมอีฟถึงมาเป็นนักกวาดล้างล่ะ
ฉันมีคนสำคัญที่อยากปกป้อง
ฮะใช่แฟนหรือเปล่า
อะไรกันเนี่ย
พวกมันนั่นเองอะ
ทุกคนหลบอยู่ข้างในเงียบๆนะ เทรม
ไอ้พวกเด็กบ้ารีบไสหัวออกไปจากตึกนี้เดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย
จะดูเมื่อตอนกลางวันไปไหนแล้วล่ะ
กลับไปนะที่นี่คือบ้านของพวกเรา
ว่าไงนะเจ้าเด็กบ้าเอ้ย ฮะ โย่
นั่นมันบ้าอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าหนูหยุดแค่นั้นซะ
ฮะ
ฉันไม่ได้ขู่เฉยๆนะจะบอกให้
เน็ก
ก่อนอื่นให้เจ้านั่นทิ้งปืนไปซะ
ถ้าส่งปืนให้แล้วจะปล่อยเด็กคนนั้นหรือเปล่าล่ะ
แน่นอน
เฮ้ย อะไรกันเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้ยนี่นะ
ย่า เฮ้ย เรน่า
ข้าทิ้งซะเลยดีไหมล่ะ นายตัดสินใจเองเถอะนะ
เทรม
ยิงไม่ลงหรือไง
คนพันนี้น่ะมันไม่คู่ควรหรอก แล้วอย่าโผล่หัวมาให้พวกเราเห็นอีกนะรีบไสหัวไปจากที่นี่ซะไปไปพ้น
สำเร็จแล้ว
เก่งจังเลยล่ะที่ด้วยล่ะ เก่งมากเลย
หายไปไหนมากันเนี่ย
ก็นิดหน่อย
คิดว่าฉันต้องวิ่งเต้นเพราะใครกันฮะ มีอะไรเหรออีฟ
ใช่แฟนหรือเปล่า
แย่จังเลยอ่ะไม่มีเงินงำเลยสักนิดนึง
คุณคุโระคะอยู่ไหนล่ะคะ
อ้าวเทรน ไม่เห็นจะตัวเล็กลงเลยนี่
ฮะ
อ้าวนี่หายแล้วนี่
อุ๊ยอะไรกันน่ะ
จริงด้วยเหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ย
ทำให้เป็นห่วงฉันได้แย่จัง
โถ่ยเหนื่อยฟรีเลยสิเราเนี่ยโดนน้ำร้อนเราคงโตขึ้นละมั้ง
เทรนเนี่ย อย่างกับเส้นมาม่าเลย
ว่าไงนะ โอ้โห
Black Cat กลับคืนร่างเดิมแล้ว
กระสุนหมดฤทธิ์หรือว่า เอาเถอะน่า อย่างน้อยก็ได้ข้อมูลที่ดีเยี่ยมเลยล่ะ
下ろしたての黒いブーツのせいで靴ずれした右足休めて急がないで二人のリズムでこのまま歩いてく。何も言わないでやがて僕らは分かり合うから今はただ抱きしめて温めてすべてを包んでいるから静かに積もるよ粉雪。
เอ๋ พวกคริสกำลังถูกตามล่าอย่างนั้นเหรอ เงินรางวัล3,000 เหรียญเหรอ ถ้าแบบนี้ก็ต้องมีนักกวาดล้างมาเพียบแน่เลยนะ ฉันรู้สึกอันตรายซะแล้วสิเนี่ย เอาเถอะ ยังไงไงพวกนั้นก็เก่งจะตายไป จะมีใครบ้าง ที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อเงินกันบ้างเล่า โอ้ยมีด้วยแฮะ